ชาวบ้านเราควรที่จะไปขายเองที่ตลาดนัดวัวควายไหม
แบบนั้นก็ดีแต่ว่าใครเขามีรถมีอะไรเขาก็ไปขายเองก็มีเยอะเหมือนกัน
ได้ราคาดีไหมหรือว่ายังไง
ไม่หรอกคนเราเนี่ยถ้าไปเองเนี่ยแบบคนตลาดเขารู้นะไอ้คนไอ้คนนี้ไม่เคยไม่เคยมาขายนี่เขาก็ กดราคาเขาแบบต่อแบบ
อ๋อ
ต่ำๆเลยบางทีก็ตกใจพวกเอาไปเนี่ยอ้าวทำไม บางทีในห้อยในแถวบ้านเขาให้ราคานี้แหละเขาอยากเอาไปเองเนี่ย
อยากไปดู
ไปถึงนั่นแหละราคามันโอ้ย
อืม
มันลดลง เกินมันเจอหลายคนนะแบบนี้
ครับผม
ครับ
มีความเสี่ยงสูงเนาะ
นั่นแหละไปถึงนั่นแหละคนไม่รู้จักเนาะแบบว่าพวกพ่อค้าเนี่ยพวกแบบว่าผมเนี่ยเข้าประจำเขาก็รู้เออนี่นี่แต่เขาตีราคาแบบต่ำๆตีไปแล้วปั๊บเขาเดินหนีมันมีพวกเขามาสวนอีกหลัง
ที่อ๋ออย่างนั้นนะ
นั่นแหละ
กี่กี่คนมาสวนสักกี่คน
นั่นแหละเขาชุดพวกเขาก็มีหลายคนเหมือนกันนะ
สุดผมมาตีต่ำปุ๊บ
อืมตีต่ำปั๊บไอ้คนหนึ่งมาแบบแบบมันขึ้นขึ้นหน่อยหน่อยนี่อ้าว
ขึ้นห้าร้อย
เออหรือห้าร้อยหรือสามร้อยนี่อ้าว ไอ้คนจะขายก็อยากขายแล้วก็ไอ้คนนี้มันทำไมมันเออขึ้นขึ้นอีก
<laughs> สุดท้ายน่าจะขาย้ให้คนที่สามที่สี่นะ
โอ นั่นแหละ
อ๋อ
ทีมงานเขาเยอะในตลาดนั้นนะ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าเราในหัวนี่เรารู้อยู่ว่าใครทีมงานใครนะ
รู้เออไปว่าผมผมไม่รู้จักแบบพวกเขาคนไหนคนไหน
อื
แบบนั้น
ม ครับผมโอ้อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ฉะนั้นก็ สวัสดีครับคุณอา
ครับสวัสดีครับ
เห็นว่าเพิ่งไปตลาดนัดวัวควายมา
ครับเพิ่งไปกลับมาตอนประมาณสามโมงสี่โมงครับ
วันนี้เลยนะ
วันนี้ครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ
นะ <coughs> แต่ผมซื้อเอาไปมัน <coughs> ตัวเล็ก <coughs> ไม่ใช่ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่มันอยากขายยากเลย <coughs> ราคาแบบว่าหมื่นลงนะ โอ้มันขายดีครับครับครับ
อ๋อ
ถ้าว่าตัวใหญ่มันต้องอ้วน พวกเวียดเขามาเอา
อืม
ครับ
ใหญ่ต้องอ้วน
ครับถ้าว่าพร้อมก็โอ้ขายยากเลย ครับ
ถึงจะตัวใหญ่แต่ถ้าผอมนี่ขายยาก
ครับ
อ๋อ
อืม
ครับผมแต่ถ้าตัวเล็กเนี่ย
ครับ ตัวเล็กถ้ามันอ้วนเนี่ยราคามันก็พอไปได้ครับ
พอไปได้เลยเหรอ
ครับครับครับ
อ๋อ
อืม
ไอตัวเล็กนี่ก็คือวัวพื้นบ้านเรานะ
ครับ ที่มันแบบว่าอ้วนๆแล้วก็มันแน่นแบบว่านั้นนะขายได้ขายดีไอ้ตัวนั้น
ขายดีเลยนะเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่ครับถ้าทรงนั้น
ครับ วันนี้พอไปสามตัวไอ้ตัวเล็กแบบว่า เฉลี่ยไปแล้วผมขายไปเลยนะ หมื่นหกพันสามตัวนั่นนะ
สามตัว
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน
ครับ
ทำไมมันถูกจังเลย
ก็นั่นแหละแต่ว่ามันเล็ก ไอ้ตัวเล็กเนี่ยยังไม่ได้ เจาะจมูกเลย
ขนาดไหนตัวเล็กนี่เท่าตัวนั้นไหมครับ
เออมันเท่าตอนนั้นแหละ เท่าตอนนั้นสองตัวแล้วก็ตัวเล็กกว่านี้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
ครับ
สามตัวหมื่นหก
ครับ
อ๋อแต่ว่าอ้วนนะ
อืม อ้วนครับ
อ
มันืเป็นตัวผู้ผู้ตั้งสามตัวเลย
ม ครับผม ผู้ทั้งสามตัวเลย
ครับ นั่นมันอ้วนกว่าตัวนี้
ไหนไหนพาผมมาดูหน่อย
เออนี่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 
ตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับคุณอา
ครับแต่ว่ามันอ้วนอ้วนเออนี่นี่นี่แต่ว่ามันอ้วนกว่านี้
อ๋อ
อืมไอ้ตัวนี้มันก็โอ้ยราคา
อันนี้คุณอาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
นี่
ครับผม
สามพัน
ซื้อมาสามพัน
ครับ
ถ้าสภาพนี้ไปตลาดได้เท่าไหร่ครับ
ก็ถึงว่าแล้วถ้าสามพันก็สามพันเกินไปหน่อยแหละมันมันได้แหละ
<laughs> น่าจะได้อยู่ห้าร้อย
ครับผมก็กล่าวว่าขนาดนั้นแหละสามพันห้าแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ครับ
ไอตัวที่เอาไปคืออ้วนกว่านี้นะ
โอ้อ้วนกว่านี้นั่น
สามตัว
ครับ
ได้หมื่นหก
หมื่นหก
เฉลี่ยแล้วตัวละเท่าไหร่ครับคุณอา
ก็ มันตัวละเท่าไหร่ก็เลยผมพูดว่า ผมผมพูดให้เขาว่านั่นนะผมว่าหมื่นแปด
อ่า
พอดีก็เขาต่อรองต่อรองมาก็เอ้าหมื่นหกอ่ะเขาว่ากะแบบนั้นแบบนี้ก็เอา
ครับผม
เอาไปเลยครับ
พอได้ขายนะ
อืมพอได้ขาย
กำไรน้อยก็ไม่เป็นไร
ครับผมซื้อมามันหมื่นสาม
อืม
ว่าได้ตัวละพันก็เอา
อ๋อ
ครับ
ได้ตัวละพันก็เอา
ครับ
ได้ได้มาเนี่ยได้เสริมอาหารเสริมอะไรไหม
ไม่หรอกเอามาเลยไม่ได้ลงจากรถผมก็ส่งไปเลย
อ๋อ ก็คือไปจับมาปุ๊บ
ครับจับมา
อยู่บนรถนะ
อยู่บนรถเลยไอ้คืนนั่นแหละ
อ่า
คืนพรุ่งเอเมื่อวานน่ะแล้วก็พอประมาณตีสี่ตีห้าก็เอาไปเลย
โอ้โห
ครับ
ครับผมแต่ว่าหายากนะกำไรตัวละพันนะ
แบบนั้นนะ
<laughs> เพราะว่าส่วนมากนี่
ครับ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 
ถ้าวัวตัวเล็กเนี่ย เห็นเขาว่าราคามันถูกนะ
ถูกแต่ว่าถ้าว่าเออถ้ามันผอมเนี่ยถูกจริงๆเลยแหละ
อืม ถ้าวัวผอมนี่ห้ามเอาไปตลาดเลย
ถูกเลย เอาไปถ้าได้ถูกเนี่ยเอาไปได้ <laughs> ถ้าว่าเออถ้าได้แพงเลยก็เออ
อ๋อ ครับผม อันนี้ถือว่าผอมไหมครับคุณอา
เอออันนี้ก็พอไม่ผอมก็ไม่ผอมเท่าไหร่
พอดีนะ
พอดี
ถ้าตลาดนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
พอดีนะ ตลาดกับแม่ลูกนี่ก็ อย่างมากก็ไม่เกิน เจ็ดแปดพันนะ แปดพันอะไร
อืม ที่ตลาดนัดนะ
ครับ
โอ้ ทำไมมันถูกจังเลย
ถูกจริงๆนะ ไอ้ตัวนั้นน้องผมเอาไปคนบ้านของนมเนี่ยลูกมันไม่ใช่ตัวเล็กนะจะเอาหมื่นหนึ่งไม่ได้
อืม
เขาให้แค่เก้าพันเก้าพันเก้าพันโอ้เออลูกมันคือตัวโทษตัวนั้นนะ
โอ้โห อืม ครับผม ทุกวันนี้สายพันธุ์ไม่เน้นแล้ว
ไม่เน้นเขาเน้นแบบเนื้ออย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ทำยังไงให้อ้วนนะ
ครับ
อืม
แบบว่าพวกเวียดมาเนี่ยเขาไม่ไม่สนใจเลยแบบว่าพันไหนพันไหน
อ่า
เขาดูแต่เออเนื้อมันถึงไหมถึงเออถึง
ครับผม
ครับ
เนื้อถึงก็คือมันอ้วนนะ
อ้วนครับ
อ๋อ
เขาเอา
ถ้าอ้วนนี่ก็คือจะไม่มี
ไม่อืมไม่เห็นแบบว่าหลังมันต้องเสมอเลย
มีตัวไหนที่อ้วนแบบนั้นบ้างไหมครับ
ผมไม่มีครับ
อ๋อ มีแต่ตัวผอมเลยใช่ไหม
อืมไอ้ตัวนี้ก็ผมเอามาขุนไว้ ตัวนี้ผมตอนนั้นมันผอมผมซื้อมาหมื่นหนึ่งพัน
ตัวนี้นะ
ครับ
คุณอาซื้อมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ขุนอะไรครับที่นี่
ไม่ให้มันกินแบบอาหาร กับ รำ
อ่า
ครับแล้วก็เอากากน้ำตาลผสมกับฟาง
อ๋อ
ครับ
คิดว่าอีกสักกี่เดือนถึงจะเอาไปปล่อยได้ครับ
ถึงว่าอะไรเดี๋ยวดูถ้าตัวมันขึ้นก็จะเอาไปไป
คิดว่าได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
ก็ผมว่าซื้อมาก็เอ้ยราคาพอมันพอพอพอฟังได้นะ
อืม
หมื่นกับพันหนึ่ง
ครับผม
ครับ
แต่ว่ามาตอนที่มานี่คือผอมนะ
มันพอ
เหลือแต่กระดูกนะ
มันก็ไม่กระดูกเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
พอดูได้
พอดูได้อืมเจ้าของเขาแบบว่าเขาแบบว่า
อ๋อ
ที่แรกก็เขาผมเคยซื้อกับเขาประจำ
อ่า
อืมพอดีเขาก็ว่าเลยผมว่า เอาหมื่นกับพันหนึ่งเด้อ
อ่า
อืมอย่าขออีกนะเอ้าเขาว่าหมื่นพันหนึ่งเขา
<laughs> คุณอาคิดว่าถ้าตัวนี้ทำให้มันอ้วนๆหน่อยไปได้เท่าไหร่ครับ
ผมว่าหมื่นแปดหมื่นเจ็ดหมื่นแปดว่า
แต่ไม่ถึงสองนะ
ไม่ถึง
โอ้ แต่ว่าใหญ่นะคุณอานะ
โอ้ไม่ใช่เล็กเลยนี่ครับ
เออ แต่ทำไมมันถูกจังเลยล่ะ
ถึงว่าแหละ ผมแบบว่าไปลองสองเขาก็ว่าโอ้โห วัวรุ่นนี้ไม่ถึงสอง
อย่างนั้นแหละครับ
เป็นแบบนี้ครับ
เขาดูอะไรเขาถึงบอกว่าไม่ถึงสอง
เขาดูเขาดูแบบแบบมัน เดี๋ยวนี้แต่ถ้าว่าตอนช่วงนั้นเนี่ยโอ้สองกว่าผ่านเลยแต่เดี๋ยวนี้
อืม ไอตอนนั้นทำไมมันถึงได้เป็นสองกว่าครับ
ตอนช่วงวัวมันแพงช่วงนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย
ช่วงนี้วัวถูก
ครับ
เพราะอะไรถึงวัวถูกครับคุณอา
มันเข้าตลาดเยอะ
วัวเยอะนะอ๋
ครับโอ้ย
อ
แน่นสนามเลยไม่มีที่จะพูดแล้วคนซื้อในตลาดเนี่ยเขาเลือกเลย ไอ้ตัวไหนเขา <coughs> เขาเขาเขาถามแต่คำเดียวเลยไอ้ไหนเขาพอต่อรองได้เขาก็ต่อรองได้นั่นเขาก็ เดินไปหาตัวอื่น
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้นนะ
ตัวเลือกเยอะนะ
ครับตัวเลือกเยอะอ่า
อ่า คือถ้าชี้ตัวนี้ปุ๊บ
ถึงว่า
ถ้าราคาไม่ถูกหูก็เดินหนีเลย
เดินหนีเดินหนีไอ้ตัวไหนเขาว่ารองราคาไปว่าสูงเขาก็เดินหนีเดินหนี
อ๋อ ครับผม แสดงว่าคุณอาก็ร้องราคาพอดี
นั่นแหละ ผมเอาไปวันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
ขนกลับกี่ตัว
ไม่ได้คนครับ
อ๋อ ปล่อยหมดเลย
ขายหมดปล่อยหมดเลยครับ
อ๋อ
ผมซื้อมาแบบว่าราคามันพอไปได้นะ
ครับผมอืม
ถ้าซื้อมาแบบว่าราคามันเกินตลาดเนี่ยก็ โอ้อยู่เลยนะ
เคยมีไหมซื้อเกินตลาดนี่
ก็เคยแต่นานๆอีกที
อ๋อ
ผมผมก็ต้องรู้เนาะแบบว่าราคาเขาเออไอ้รุ่นนี้เขาซื้อเท่าไหร่รุ่นเท่าไหร่
อืม
ผมก็ต้องซื้อตามตลาดสักเท่านั้นเท่านี้
ครับผม
ไว้นั่นนะ
คืออย่างน้อยต้องตัวละพันเนาะ
ครับอืมเออตัวละพันถึงอยู่ได้อะถ้าถ้ามันลดจากนั้นนะโอ้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ถึงจะอยู่ได้เนาะ อืม
เข้าตลาดไหนค่าสนามไหนค่าหมออะไร
มีค่าหมอด้วย
หมอปศุสัตว์เขาเขาต้องทำใบให้ออกนะถ้าถ้าไม่ได้ใบนั้นมันออกไม่ได้
อ๋อ ครับผม
นั่น
ชาวบ้านเราควรที่จะไปขายเองที่ตลาดนัดวัวควายไหม
แบบนั้นก็ดีแต่ว่าใครเขามีรถมีอะไรเขาก็ไปขายเองก็มีเยอะเหมือนกัน
ได้ราคาดีไหมหรือว่ายังไง
ไม่หรอกคนเราเนี่ยถ้าไปเองเนี่ยแบบคนตลาดเขารู้นะไอ้อุ้ยไอ้คนนี้ไม่เคยไม่เคยมาขายนี่เขาก็ กดราคาเขาแบบต่อแบบ
อ๋อ
ต่ำๆเลยบางทีก็ตกใจพวกเอาไปเนี่ยอ้าวทำไมนะ บางทีในห้อยในแถวบ้านเขาให้ราคานี้แหละเขาอยากเอาไปเองเนี่ย
อยากไปดู
ไปถึงนั่นแหละราคามันโอ้ย
อื
มันลดลงก็ มันเจอหลายคนแล้วแบบนี้
ครับผม
ครับ
มีความเสี่ยงสูงเนาะ
นั่นแหละไปถึงนั่นเนี่ยคนไม่รู้จักเนาะแบบว่าพวกพ่อค้าเนี่ยพวกแบบว่าผมเนี่ยเข้าประจำเขาก็รู้เออนี่แต่คนไม่เคยเห็นหน้าเนี่ย เขา
เรียบร้อย
เขาตีราคาแบบต่ำๆตีไปแล้วปั๊บเขาเดินหนีมันมีพวกเขามาสวนอีกหลัง
ที่อ๋ออย่างนั้นนะ
นั่นแหละ
กี่กี่คนมาสวนสักกี่คน
นั่นแหละเขาชุดพวกเขาก็มีหลายคนเหมือนกันนะ
สมมติผมมาตีต่ำปุ๊บ
อืมตีต่ำปั๊บไอ้คนหนึ่งมาไปไปมาขึ้นขึ้นหน่อยหน่อยนี่อ้าว
ขึ้นห้าร้อย
เออหรือห้าร้อยหรือสามร้อยนี่อ้าว ไอ้คนจะขายก็อยากขายแล้วก็ไอ้คนนี้มันทำไมมันเออขึ้นขึ้นอีก
<laughs> สุดท้ายน่าจะขายให้คนที่สามที่สี่นะ
โอ้ นั่นแหละ
อ๋อ
ทีมงานเขาเยอะในตลาด
อ๋อแต่ว่าเรานายฮ้อยนี่เรารู้อยู่ว่าใครทีมงานใครนะ
ครับ รู้เออไปว่าผมผมไม่รู้จักแบบพวกเขาคนไหนคนไหน
อื
นั้น
ม ครับผมโอ้อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ฉะนั้นก็ ผม
ถึงว่าถ้าขายในบ้านได้ดีก็ขายในบ้านดี
ถ้าพอใจนะ
ครับ
อ่าอ่า
ถ้าเอาไปตลาดเองหนูไม่รู้ยาก ไม่ดอกแบบเข้าตลาดไม่เคยขายเนี่ยไม่เคยอะไรเนี่ยไปพูดกับ เขาก็ตอบแบบต่ำๆไปเลยว่าเออเออแบบนี้ว่า
ต่อแบบใจหายเลยนะ
หมื่นห้าหรือหมื่นหกเนี่ยเขาก็เอ้าหมื่นหนึ่งไม่ได้บอกไอ้เว้ย
อย่างนี้เลยนะ อ๋อเขาไม่ได้ซีเรียสนะ
อืม นั่นแหละเขา
วัวมันเยอะนะ
น่าโอ้เยอะนะเขาก็พูดไปนั่นนะแล้วคนเอาไปขายนะอ้าว ใจก็อ้าวยังไงอีกนะนี่
อื ม ครับผม
ครับมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ครับครับ
อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีนะผู้ชมครับ
เรื่องที่ดีครับ
อืมที่ชาวบ้านที่มีประโยชน์เนาะ
ครับบางบางคน
บางคนนี่ อ่า บางคนเห็นว่านายฮ้อยซื้อถูกซื้อถูก
โอ้ซื้อถูกถือตัวเอาไปเองมันมันเจอหลายคนแล้วผมตามเคยไปไปในบ้านนะ
มันไม่ใช่นะ อ่า
เขาว่าเขาเอาเหมารถไปแล้วไปขายไม่ถึงพวกพ่อค้าให้กันนะเนี่ยเนี่ยไม่ไปขายนั้นไม่ได้พอพ่อค้าให้เลย
โอ้ ถ้าขนกลับมีเสียหลายต่อนะ
นั่นแหละมันซื้ออะไรต่อ
ครับผม
ในค่ารถ ในค่าสนามในค่าอู้มันหลายอย่าง
อ่า ครับผม สุดท้ายน่าจะต้องขายแบบต่ำๆเนาะ
อืม
ครับผม
ไม่หรอกพ่อค้าให้ก็เขาก็เห็นดูแบบเขาก็เกรงใจนะเขาก็ไม่ต่อมากหรอกแบบว่าพอไปได้
อืม ครับผม
ครับ
อืม
คนเรา ไม่ใช่ว่าจะไปกดราคาอู้
อืม
พวกผมไปซื้อผมก็สงสารพวกเลี้ยงเหมือนกัน
โอ้คำพูดนี้ดีครับคุณอา
ครับผมนะ ผมพูดเลยผมว่าโอ้ผมก็สงสารพวกเลี้ยงเลยกว่าจะใหญ่กว่าจะโตเนี่ยโอ้ใช้เวลาไม่ใช่น้อย
อ่า ครับผม
นั่นนะครับ
อืม
ผมไปซึ่งผมออกไปเนี่ยโอ้พวกเขาเรียกผมเออใครจะขายเออผมซื้อมานานแล้วเขาก็รู้จักหมดนะ
อ่า
แบบนี้นะ
ครับผม
ครับ
คือคุณอานี่ ซื้อแบบเข้าใจคนเลี้ยงนะ
อ๋อผม
ไม่ได้กดขี่เท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ผมไม่ไม่กดขี่ครับ
อ่า ครับผม พอไปได้เราไปได้
อืมพอไปได้เออพอผมไปได้แล้วก็เจ้าของก็พอขายได้ผมอืม
อืม ครับผม
ครับ
อืม
นั่นแหละ
ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับอย่างนี้
ครับเรื่องที่ดีผมก็พูดให้เจ้าของวัวเขาขอฟังเลยนะ
อ่า
ผมมาพอผมไปได้พอเจ้าของขายได้
ครับผม
ครับ
อืม ที่คุณอาซื้อมาเท่าไหร่นะ
สองหมื่
สองหมื่นนะ
ครับ นมมันใหญ่แล้ว
<laughs> ผสมแล้วนะ
ผสมแล้ว
โอ้โห ขนาดนี้นะ
ครับ
สองหมื่น
ครับ
ตอนที่ผมลงคลิปไปมีแต่คนถามหาเลยนะ
<laughs>
<laughs> มีแต่คนอยากได้เลย
โอ้ นี่ถ้าผมจูออกมาเนี่ยมันสูงนี่หัวมันสูงกว่าผมโอ้ ผมร้อยหกสิบกว่านะมันแล้วก็สูงโอ้
ตัวนี้ถ้าเอาไปขายที่ตลาดนัดนี่ อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผม อย่างว่าแล้วผมไม่อยากจะขายก็แต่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 สมมติเดี๋ยวนี้ผมก็ว่าสี่หมื่นหน่อยๆเลย
สมมติสมมติ ได้เลยเหรอ
สี่หมื่นกว่านะครับ
โอ้โหทำไม
แบบว่ามันท้องด้วยนะ
อ่าอ่า
ถ้าไม่ท้องเนี่ยโอ้ไม่ถึงหรอก
อ๋อ
ครับ ถ้าไม่ท้องก็ประมาณบางทีก็สามหรือบางทีก็สองกว่านะ
สามหรือสองกว่านะ
ครับตอนนี้มันท้องอาศัยแบบว่า
อืม
ใครก็อยากเลี้ยงนะ
อ๋อเป็นราคาแม่พันธุ์ไปเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
อืม
อืม
ก็แบบว่า <coughs> ตัวมันก็มันก็มันไม่กิเลสนะมันก็สวยดีใช้ได้
ใช้ได้เลยแหละ วัวโครงสร้างใหญ่นะ
ครับครับ
ครับผม
นั่นแหละครับ
คือถ้าซื้อไปเลี้ยงนี่เหมาะ
เหมาะ
แต่ถ้าเกิดว่าซื้อไปทำเนื้อไม่เหมาะ
ไม่เหมาะครับ
อืม
นั่นแหละครับ
ซื้อมาสองหมื่นสอง
<coughs> สองหมื่นเต็มๆเลยนี่
สองหมื่นเต็มๆนะ
<coughs> ครับ
ตอนนี้ก็ไปถึงอยู่ประมาณสี่หมื่น
ผมก็กะว่า
กะว่าขนาดนั้นนะ
ครับครับ แบบว่า ในตลาดในถ้าเอา <coughs> เอาเข้าไปเนี่ยโอ้แต่มันจะดูเลยมันจะใหญ่กว่าพูดเลยเนี่ยมันสูงแล้วมันใหญ่เลย
เออ คนก็วิ่งใส่แล้วเนาะ
ครับ แล้วสีอะไรมันก็ให้นะ
อ่าอ่า
ครับ
ครับผม